กราบสบายดีเนาะพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ทางต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวอ้นคือเก่าเนาะช่องของบ่าวอ้นมื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็มีความปลาบปลื้มใจมีความตื่นเต้นที่อยากจะนำเสนอแล้วก็อ่าอยากแชร์เนาะว่าเกี่ยวกับอ่าถนนหนทางอยู่เพื่อนบ้านของเราเนาะนั่นก็คือประเทศไทยเนาะพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะว่าอั่นประเทศไทยเพิ่นจะมีอ่าทางจักเลนและก็มีความน่าประทับใจแบบใดเนาะถ้าอยู่เมืองลาวนี่จะเฮ็ดได้บ่เนาะจะมีแบบนี้จะมีโอกาสมีหนทางแบบนี้หรือบ่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ดคลิปอ่า reaction เนาะเบิ่งอ่าวิดีโอเกี่ยวกับหนทางเนาะถนนเนาะถนนหนทางอยู่ประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เราก็ได้นำคลิปจากช่องโบเนาะโซล่าเนาะเบาโบโซล่าเนาะก็ขอขอบใจทางคลิปทางต้นต้นฉบับเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวอ้นจะวางลิงก์วางลิงก์ต้นฉบับไว้ให้เนาะอยู่ที่อยู่อยู่ใต้คอมเมนต์เนาะทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะถ้าสมมุติว่าเราได้เห็นแล้วถ้าเราไปนี่ถ้าบ่าวอ้นได้ไปอยู่อั่นบ่อนนั้นเนาะจะหลงทางหรือบ่เนาะทุกคนเนาะมามาเบิ่งนำกันทุกคน
น้องสำบายดีบ่าวไก่
อ่าสบายดีเนาะ
โอ้สบายดีเอฟ
สบายดี
ซีบาโบเด้อครับ
ตอนนี้บาโบยืนอยู่ที่เรียบทางด่วนพี่น้องทางด่วนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนออก ตอนนี้พาบ่าวไก่มาเห็นความอลังการของนู่นบ่าวไก่ปาติโท
โอ้โห
ปาติโท
โอ
นี่สะพาน้
ทางด่ว้น
สะพานลอยข้ามสะพานทางข้ามทางด่วนเนาะ
ทาง ทางหลังมันเป็นสะพานลอยทุกคนเนาะ
<laughs> เป็นสะพานลอยที่ย่างขึ้นไปเลยเสียนวิวของทางด่วนเลยพี่น้องเอ๋ย
แมนแมน
จุดนี้มุมนี้อยากนำเสนอพี่น้องอลังการดีๆเดี๋ยวบาโบสิขึ้นไปด้านบน เพื่อเก็บภาพบรรยากาศ ถนนและก็รถที่แล่นสัญจรบนท้องถนนบ่าวไก่
โอ้โห ไป ไปเบิ่งน้ำกันเลยเนาะ
อ๋อรถหลายอีหลีทุกคน
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ฟังเสียงหัวใจก่อน ตึกตัก
อ่ะ
ตึกตัก ตึกตัก
<laughs>
เออเออไป
พร้อมหรือยัง
พร้อมพร้อมบ่าวอ้นก็พร้อมเหมือน
เอาลุยเล
เลยไป
กัน
ย ไปเลยมาที่นี่ <laughs>
ไปเลยไป
เอาล่ะพี่น้องวันที่นี่บาโบสีผ้าบาไก่ขึ้นไปด้านบนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งภาพบรรยากาศของทางด่วน โอ้โหอลังการดีๆ
สะพานลอยเนาะทุกคน
ตอนนี้บาโบกับบาวไก่กะย่างขึ้นมาบนสะพานลอย
อ๋อ
โอ้โห
อ่า
ข้ามถนนแห่งนี้แหละพี่น้องวินาทีแรกที่ย่างขึ้นมา
โอ้โห
หูใจสั่นเต้นตึกตักตึกตักเลยบาวไก่
ใจฉันครับ สะพานลอยอยู่ยุ่ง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 เนาะ
<laughs> ด้วยเส้นทางบอกเว่ที่ย่างไปพูนบ่าว
สะพานลอยทุกคน
โอ้เพื่อจะให้ประชาชนทางฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งพุ่นเนาะเพื่อจะย่างข้ามทางด่วนอ่าทางด่วนแห่งนี้พี่น้อง
ไก่ ปาด
สุดยอดเลยพี่น้องเลย
ก็อลังการของถนนพี่น้องเอ๋ยจุดมุมนี้บาโบเสื้อบามีหลายท่านอาจจะบ่เคยมาเลย
แม่นพี่น้องเลย
มีหลายท่านอาจจะบ่เคยเห็น
แม่นล่ะบ่าวอ้นก็ยังบ่เคยไปคือกันพี่น้อง
ไปบ่าวไก่เดี๋ยวย่างไปเบิ่งด้านหน้ากันปาดพี่น้อง
ปา ตัวนี่ถนนเจ้าว่าจักแล่นมาโว้นี่โอ้ พี่น้องเอ้ย้
โอ รถหลายเนาะ
โอ้หนึ่งสอง
ป
สาม
มันมีจักเลนก่อน
าดเบาไกลออนซ่อนบอถนนเบิ้งนี่
ห้าหกเจ็ด เจ็ดสิบสี่เลนโอ
โอ้สิบสี่เลน
้ อันนี้รถเขาแล่นมาจะใช้บ่โบนี่
จุดนี้ถ้าขวามือเท่านะเป็นรถที่มุ่งหน้ามาตั้งแต่ผลเบาไกลบ่ว่าสิเป็น
เมืองลาวเรามีห่างกันมีแต่ สองเลนนะทุกคนอันนี้สิบสี่เลนโอ้ไกลกันหลายเนาะ
อ่าลำลูกกาหรือว่ามาเอาหลักๆเลยมาจากอ่าบางปะอิน มาจากบางน้อยเพื่อจะมุ่งหน้าไปชลบุรีไปบางนาไปสมุทรปราการเรียบเบาไกลเอ๋ย
โอ้โห
ด้านซ้ายมือเป็นรถที่จะมุ่งหน้าออกไปทางบางปะอิน
เออที่ว่าไอ้รถรถวิ่งเข้าเมืองไอ้รถวิ่งออกเมืองมาสันเนาะ
อ๋อ
อันนี้มันเป็นเมืองเลยบ่าวไกลอันนี้เป็นทางรอบเมือง
ทางรอบเมือง
แมน
ทางรอบเมือง
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ่าวไกล
ว้าตัวพี่น้องเอ้ย
ฝั่งนี้อีกทางหนึ่งบ่าวไกลฝั่งนี้จะเป็นรถที่จะมุ่งหน้าเห็นว่าตามป้ายบอกทางทางออกที่สองสุวรรณภูมิกรุงเทพชลบุรีตรงไปบางนาถนนหมายเลขเก้า
อ๋อ
ไปอ่อนนุชได้
อันนี้เขาเอิ้นทางด่วนแล้วนี่
ทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก
โอ้ทางด่วนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าเขตตะวัน อ่าฝั่งตะวันออก
ฝั่งตะวันออกปาดความอลังการของถนนพี่น้องเอ๋ย
โอ้ โอ้ ปาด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 พี่น้องเลย
เห็นแล้วก็ออนซ่อนหลายพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วก็ถึกใจปาดนี่แหละคือถนนเมืองไทย
โดยออนซอนคือกันบ่าวอ้นก็ออนซอนคือกันทุกคน
หลายพี่น้อง
รถหลายขนาดพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวมาฝั่งนี้มาไกลมาฝั่งนี้
โอ้โห
ความอลังการของถนนพี่น้องเอ๋ยจากซ้ายพี่น้องนับจากลายทางหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเลนพี่น้อง
อ๋อ โอ้
สองฝั่งฝั่งสิบสองเลนปฏิโทปฏิโทปฏิถังปา
สิบสองกว่าเลน อลังการขนาดทุกคน
ด ความอลังการ
บ่นับข้างนอกแล้วบ่โบนี่บ่นับข้างนอกกันเลย
บอลนับข้างนอกอีกพี่น้อง
ปาถ้านับข้างนอกแล้วบ่นี่
ลองนับเพิ่งบอกไกล
สามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าข้างนอกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ สิบสี่
เจ็ด สิบสี่เลนพี่น้องเลย
เอานับไหมนับไหม
ปาตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดข้างละแปดกับสิบ
สิบหก โอ้สิบหกเลน
สิบเท่าไหร่วะสิบหกเลน
ทางละแปดเลนทุกคน
สิบหกเลนปฏิโทปฏิถังพี่น้องเอ๋ย
อ๋อขี่รถไปเนาะ
ปฏิโทบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ๋ย ด้านนี้คือเป็นรถที่จะมุ่งหน้าไปผลเบาไกลเอ๋ยไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะเวนตกหมายเลขเก้าคือการเชื่อมต่อตรงบางหน้าตรงด่านเก็บเงินบางแก้วหรือจะสอกออกไปทางซ้ายไปถนนบางหน้าตาดหรือว่าถนนเทพรัตน์ขึ้นทางด่วนบูรพาวิถีไปเชื่อมต่อบน
ออกชลบุรีทุกคน
ชลบุรีบาวไก่
โอ
ถนน้เส้นนี้ที่ว่ามุ่งหน้าไปทางถนนหมายเลขเจ็ด ที่จะเป็นทางด่วนชลบุรีสายใหม่เพื่อจะไปพัทยาไปสิ้นสุดอยู่ที่ระยองไปที่สุดอยู่ที่บ้านฉางบาวไก่นี่แหละถนนเส้นนี้ไปเชื่อมต่อกันได้
โอ้โห
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้บ่าวไก่ เอาละบ่าวไก่จากฝั่งนี้บ่าวไก่จากฝั่งนี้ปาดพี่น้อง
สุดยอดอีหลีทางเนาะ
อ่าพี่น้อง
เอ๋ย สายมือเฮาเป็นทางด่วนช่อง
ช่องเอ็มโฟร์
เอ็ม โฟร์
เอ็ม โฟร์ นี่ เอ็ม โฟร์ เนาะ
แมน
มันจะเขียนบอกชัดเจนเนาะ เนี่ยอยู่พื้นมันก็ยังเขียนบอกเลย
อ๋อ
เป็นช่อง เอ็ม โฟร์ ที่จ่ายเงินอัตโนมัติบ่าวไก่เอ๋ยอยู่ที่ช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบเก้าบวกแปดร้อย ฝั่งนี้เป็นรถที่มุ่งหน้ามาจากคุณพี่น้องสมุทรปราการหรือว่ามาจาก ทางด่วนกาญจนาภิเษกฝั่งตะเวนตก บ่าวไก่เอ๋ยหรือว่ามาจากบางนาหรือว่ามาจากชลบุรีหรือว่ามาจาก อ่อนนุชมาจาก
สุวรรณภูมินี้น่าจะเป็นอ่า
สุวรรณภูมิได้บ่าวไก่
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย
สนามบินบ่ทุกคน
เบื้องความอลังการของรถของถนนพี่น้อง
ความอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย
ด้านนอกก็มีเรียบด่วนพี่น้องทางเรียบด่วนปาด
ด้านนอกก็มี ข้างนอกก็จะเป็นว่าทางเรียบด่วนเนาะ
ทางเลียบด่วน
แมนออกว่าเอินว่าทางเรียบด่วนบ่าวไก่
ข้างนอกเนาะ โอ้
มื้อนี้ถือว่ารถบ่ได้นะบ่าวไก่
อะอันนี้ยังรถบ่หลายอยู่หวะ โอ้
โอ้ถือว่ารถบ่
โธ่ ๆ
รถบ่หลายปานใดบ่เป็นวันหยุดมื้อนี้อาจรถสิบ่หลายถ้าเป็นวันธรรมดาถนนเส้นนี้
อ๋อเนาะๆอันนี้เป็นวันหยุดเด้อคือ
รถอาจสิติดแน่นะครับ
ขนาดหลายขนาดรถบ่หลายนี่เนี่ย
ทุกคนถ้าเป็นวันราชการ วันเข้าราเข้าการน่าจะหลายกว่านี้
โอ้โหพี่น้องครับ คันรถถ้าเป็นวันจันทร์ฮอดศุกร์หรือฮอดเสาร์เส้นนี้ยามมื้อแลงบอกว่าพอติดพอมันสิมีช่วงออกไป
อ๋อรถติดบ่แม่นเป็นชั่วโมงพู้นแหละทุกคนเนาะ
หลายเส้นทางเนาะทางนี้เนาะ
<chuckles>
เป็นไหนบ่าวไก่
โอ้โหสุดยอดอลังการ
แม่นอยู่เมืองไทยเนาะทุกคน
นี่คือความอลังการของถนนเมืองไทยนะบ่าวไก่
แม่นครับ
จุดที่เรายืนนี่คือจุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
แม่นแม่นแม่นครับ
เป็นจุดที่ให้ข้ามถนนบนสะพานลอยแห่งนี้
สมพรเขาเจ้าจะเฮ็ดสะพานลอยแก้ปัญหาเกี่ยวกับรถติด
แม่นครับ เพิ่นสร้างไว้เฮายางข้ามถนนหนทางอยู่เทิงนี่อยู่แล้วเพื่อความสะดวกสบายเนาะโอ้โห
เป็นยังไงเห็นแล้วเป็นยังไง
อึ้งทึ่งเสียว
ทึ่งอึ้งทึ่งเสียว
<laughs> บ่าวไก่นี่ก็บอกเกินบอกเวอร์นี่บ่าวไก่เนี่ยเจ้าบ่ได้อวยเมืองไทยบ่
บ่ได้ไว้ครับ
แม่น ความจริงความจริง
เบิ่งตามความจริงครับ เห็นตามความจริงแล้วก็เว้าตามความจริงครับคือบ้านเฮาบ่ได้มีนะครับจังซี่บ่ได้มีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ๊ยบ้านเมืองลาวบ่มีดอกแบบนี้นะ
เจ้าคิดจะได้เห็นแล้วตะลึงจะได้แบบไหนบ่
บ้านเรายังล้าหลังเนาะอยู่เมืองลาว
ตะลึงครับเฮ็ด
อ่อนซ่อนบ่
ออนซ่อนหลาย
งึดบ่
เงืดแห้ง
ง้อบ่
งออีก
ทางเงินง้อยกมือไหวไหม
สาธุ
ปะโถ
เออ
อยากเอาถนนตัวนี้หอบถนนสิกลับประเทศลาวเด้เนาะ
แม่นเอาว่า ให้ประเทศลาวสักห้า
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าใจเย็นๆปฏิที่น้อง
ห้าเลนนะ ห้าทาง <chuckles> สะดวกสบายอีหลีขับรถนะ
มาเบิ่งไกลๆอีกมาเบิ่งไกลๆอีกทีหนึ่งนะ นี่คือถนนนะความสะอาดความอลังการของท้องถนนเมืองไทย
แม่นครับ ถนนน่ะแทบทุกมีขยะเลยนะพี่น้อง
แม่น สะอาดงามตา
สะอาดงามตา
สะอาดงามตาทุกจุดยามมื้อแลงมันก็จะมีรถมาเก็บขยะมากวาดขี้ฝุ่นยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
บาทที่นี่บ่าวไก่มาเบิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นรถชีมุ่งหน้าออกไปสระบุรีพี่น้องด้านหน้าเป็นลานทับช้าง
ออกไปสระบุรี
แม่นลานทับช้าง
ด่านเก็บเงินด่านทับช้างสอง จะเป็นรถที่มุ่งหน้าออกไป สิ้นสุดอยู่ที่กิโลเมตรที่สามสิบห้าของถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งจะไปบางน้อยไป อยุธยาไปสระบุรีออกสู่โคราชออกสู่ภาคอีสานนี่แหละบ่าวไก่เอ๋ย
ออกสู่ภาคอีสานโอ้นี่บ่เส้นนี้บ่
แม่จะ
ตรงไปออกออกออกสู่หมายเลขหนึ่งก็ได้
ออกเมืองหมายเลขหนึ่งได้หรือไปเชื่อมต่อออกทางสุพรรณบุรีได้เริ่มต้นตรงนี้ก็ถือว่าออกไปอ่ารามอินทราออกไป
โอ้โห
โอ้
ลำลูกกาแล้วว่าไกลออกไปเสรีไทยได้
คน
เนี่ยถนนเส้นนี้
เฮ็ดทางแบบ
ด้านขวามือก็เป็นรถที่มุ่งหน้ามาจากภาคอีสานหรือว่าออกมาจากสระบุรีมาจากลำลูกกามาออกมาจากหลายๆหรือว่าออกมาจากกรุงเทพ
หลายดีเนาะไปหั้นมานี่เนาะอ๋อ
แม่นครับแม่นครับ
ออกมาจากถนนที่เป็นถนนพระรามเก้า
แม่นแล้วครับแม่นแล้วนี่แหละความพิเศษคือถนน
โอ้
แม่น
ประเทศไทยสามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกๆทางเส้นทางเอามาโฮมกันอยู่หม่องเดียวโอ
มาโฮมอยู่หม้องเดียวกันเนาะเป็นจุดใจกลางกันหมด
้
อืมสุดยอดดี
สุดยอดดีครับพี่น้องครับสุดยอด
ครับบ่าวไก่
ปาดโต
อลังการงานสร้างทุกคน
อู้นี่ครับความพิเศษของถนนประเทศไทย
ประเทศไทย
สามารถเชื่อมต่อกันได้ทุกสายเส้นทางบ่ว่าเฮาสิมาทางภาคใต้หรือว่ามาจากภาคเหนือบ่ว่าสิมาทางภาคอีสานบ่ว่าจะมาทางไสบ่ว่าสิมาไส
เจริญหลาย อ๋อ ทุก
มาร่วมโตกันอยู่นี่ได้ครับและสามารถ
ทุกภาคที่จะเดินทางเข้ามากรุงเทพเนาะ ก็คือเป็นจุดศูนย์ทุกคน
โอ้โหรองรับ ทุกสถานการณ์รองรับรถได้หลายๆร้อยๆหลายๆหมื่นๆหลายๆแสนคันพี่น้องโอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้างครับ
แม่นสุดยอดอีหลี อยากเห็นอันมื้ออันที่อันมีรถหลายๆกว่านี้เนาะ วันที่เขาเจ้าทำงานน่าจะรถติดหลายพอสมควร
ถนนเมืองไทยเบิงยามใดบ่มีเบื่อพี่น้องเอ๋ยเบิงยามใดก็เพลิดเพลินอลังการตื่นเต้นตลอดทุกเส้นทางเวลารถแล่นผ่านไปผ่านมาพี่น้องเห็นเฮาเห็นว่าประเทศไทยรถหลายหลายพี่น้องบ่เชื่อก็มองเบิ่งนำบาโบเองก็แล้วกัน
แม่นบ่าวโบ้ รถโคตรหลายเลยอยู่ไทย
นี่แหละเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้าก็คือมีแต่แดดกับฝน <laughs> ความอลังการของถนนเมืองไทยเบิ่งยามใดก็ตื่นเต้นตลอดเวลานี่เป็นถนนวงแหวนอุตสาหกรรมเด้อพี่น้องเด้อเป็นถนนวงแหวนรอบเมืองกรุงเทพมหานครเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าและหมายเลข
แม่น
เก้าฝั่งตะวันออกนั่นเองพี่น้อง
สับสนคือกัน <chuckles> บ่าวอ้นก็สับสนคือกันว่าฟัง
บอกไปจะสับสนบ่พี่น้องเอ๋ยเป็นถนนที่ บอแลนเข้าไปในตัวเมืองกรุงเทพมหานครเป็นรถชีแลนออกรอบเมืองกรุงเทพมหานครนั่นเองหรือเอาง่ายๆว่าถนนวงแหวนบ่าวไก่เอ๋ยสุดยอดบ่
เบิ่งแต่เบิ่งคลิปทุกคน สุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดได้หลายโอ้โห
ยอดอีหลี
ครับ สุดยอดหลายพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นหลายครับขอบคุณขอบขอบคุณขอบใจบาโบหลายๆนะครับที่พาชมถนนหลากหลายเส้นทางมื้อนี้ครับทั้งถนนชนบทก็ได้เห็นถนนอ่าทางด่วนก็ได้เห็นครับสะพานข้ามสะพาน อ่าภูมิพลก็ได้เห็นครับมื้อนี้คือว่า
ดีใจ บ่าวอ้น
ดีใจหลายดีใจหลายมื้อนี้
บ่าวอ้นก็ดีใจคือกันได้เห็นถนนหนทางของประเทศไทยทุกคน
มาฝั่งนี้บ่าวไก่มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นความอลังการของถนนบ่าวไก่ที่มาจากผู้แล้วที่บาวโบบอกเด้อบ่าวไก่เด้อมาจาก
อ่าภาคภาคอีสาน
ภาคอีสานของประเทศไทย
สานภาคอีสานก็เป็นไทยภาคภาคเหนือก็มาได้เรียกว่าทุกสารทิศเนาะทุกสารทิศ ทุกสารทิศสามารถเข้ามาได้ครับ ออกมาจากรามอินทราก็ได้ออกมาไซเสรีไทยก็ได้สุวินทวงศ์ก็ได้พี่น้องครับโอ้โหพี่น้องออกมาจากรามคำแหงก็ได้พี่น้อง
ยอด
บ่าวไก่คือหูบ่าวไก่เคยมาติ
ลำลูกกาก็ได้ บ่ไกลอยู่รามอินทรานี่ครับบ่ไกลเคยอยู่รามอินทรานี่ครับบ่ไกลเคยนั่งแท็กซี่ผ่านมานี่ครับพี่น้อง
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
ยอด
สุดยอดอีหลีสุดยอดถนนไทย โอ้โหบ่าวไก่เอ๋ยนี่แหละคือความสุขเวลาเราเห็นถนน
แม่นครับไม่แน่มึงความเจริญเนาะเขาว่ามึงความเจริญและเอาเป็น
แนวทาง
แนวทาง
ในการเรียนรู้
ในการเลี้ยงดู
นี่แหละคือโครงข่ายพื้นฐานของประเทศไทย
แม่นครับ
โครงข่ายของการก่อสร้างออกแบบ การระบายรถการสัญจรบนท้องถนน
แม่นแล้วก็
จากในเมืองรถที่มันติดแล้วเพิ่นก็สามารถ
อ่า
ซอกหาเส้นทาง
สอก แล่นนอกรอบเมืองเนาะแล่นรอบเมืองแบบบ่ต้องยิงตรงเข้าตัวเมืองเลย
น้อยวิดหลาย
เออครับแล้วก็สะดวกในการขนส่งสินค้าสะดวกในการไปมาพี่น้องถ้าจะออกต่างจังหวัดก็สามารถวิ่งอ้อมรอบเมืองได้บ่ต้องเข้าไปนิ่งตรงอยู่ในเมืองรถติดแอกแม็กอยู่หั่น
แม่น
ดีใจบ่มวนบ่
ม่วนหลายครับ
เอาเต้นโชว์เนี่ย เฮ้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 โอ้
สุดยอดอีหลีทุกคน
โอ้ เห็นถนนแบบ
แม่น
ปานเจ้าของเป็นเด็กหน่อยแล้วบอกกันเลย
แม่นครับบ้านเป็นเล็กหน่อยพี่น้องครับเพราะว่าบ้านเฮามัน คือเว้าแหละครับเว้าแล้วก็ที่ว่าประณามบ้านตัวเองแท้บ่แม่นเด้อครับ
บ่แมนเปิดเพิ่น
ให้ ทายไปความเพลิดเพลินเพื่ออ่าเรียนรู้จังซี่นะ
แม่น เรียนรู้ เรียนรู้ เพื่อ
มาเบิ่งฟังนี้อีกเทื่อนึงไหม ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เพื่อให้รู้ได้เห็นเนาะสิ่งที่เจริญกว่า
ฝั่งนี้พี่น้องฝั่งนี้ ยับมาไกลๆเน็ตมือกล้องเหมือนสิบ่เห็นเน่พี่กล้องฝั่งนี้ฝั่งนี้
บ้านเราทุกคน
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือถนนเมืองไทยเบิ่งย่ำไหนกะบ่มีเบื่อเบิ่งย่ำไหนกะบ่มี รำคาญพี่น้องเอ๋ยนี่คือถนนเมืองไทยมื้อนี้คลิปนี้บ่าวโบกับบ่าวไก่ก็ถือว่า
อ่าคุ้มค่าเนาะ คุ้มค่าประทับใจ
คุ้มค่ากับการเดินทางมาเห็นพี่น้องการที่หลุดจุดนี้มุมนี้บ่าวโบเสื้อว่าอีกหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะบ่าวไก่
แม่น แม่นครับแม่น
หลายคนอาจจะบ่เคยมาพบพ้อจุดนี้
อาจ สิขี่รถผ่านซื่อๆแต่ก็บ่มีโอกาสจะได้ขึ้นมา
แม่นๆขอบใจหลาย ๆเนาะขอบใจหลาย
สัมผัสอยู่บนอ่า
ๆที่
จุดๆนี้เนาะ
ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
ก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวโบกับบ่าวไก่ก็เดินทางมา ไปปลายคลิปแล้วบ่าวไก่บ่าวโบกับสิขอลาตัวขอตัวลาไปเพียงเท่านี้
แม่นครับ แม่น แม่นแล้ว
ก็จากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบกับบ่าวไก่
แม่นครับ
ไปสนับสนุนบ่าวไก่ทางช่อง
บ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อพี่น้องเด้อ
สนับสนุนบ่าวโบบ่าวไก่โดยการไม่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้บ่าวโบศิลาไปโดยภาพประทับใจ
โฆษณาครับ แม่นครับ
ภาพตื่นเต้นของถนนหนทางมุมนี้ที่หลายคน
ตื่นเต้น
อ่าสบายดีเนาะ
อาจจะไม่เคยเห็นไปแล้วพี่น้องสบายดี
อ่าสบายดีบ่าวไก่บ่าว
สวัสดี
สบายดีบ่าวไก่
สวัสดี
โบ้เนาะ
ปึ๊บ <laughs> โอ้โห
โอ้ย เบิ่งจบแล้วทุกคน มีความประทับใจอีหลีเนาะกับถนนหนทางของประเทศไทยเนาะทุกคน เบิ่งแล้วก็รู้สึกว่า ถ้า ถ้าให้บ่าวอ้นไปขับรถหรือว่าเข้าไปในตัวเมืองคือสิแบบ คือสิแบบว่าหลงอะ คือแบบ คือแบบงงอะ ไปบ่ถูกอะทุกคน <laughs> เพราะว่าเป็น ทางอิหยังมีฮอด สิบหก สิบหก เลนนะทุกคน บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะทุกคนเนาะ ก็เป็นความ ประทับใจ น่าตื้นตาตื้นใจเนาะ บ่รู้ว่าประเทศลาวอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าจะ มีแบบนี้หรือบ่ อาจจะยากเนาะทุกคนเนาะ พอเห็น อ่า บ้านเมือง ทางพี่น้องฝั่งไทยเนาะเจริญรุ่งเรืองแบบนี้ก็อยากไปยาม อยากไปสัมผัสเบิ่งจักครั้งหนึ่งเนาะทุกคน โอ้ เบิ่งแล้วก็ อยาก อยาก อยากมีโอกาสไปเนาะ ไป ไปบ่อนสะพานลอยตัวนี้เนาะ นี่เนาะ บ้านสะพานลอยบ่อนนี้เนาะ โอ้โห ทาง สิบหก เลน อยากไปเห็นอยากไปสัมผัสเนาะทุกคนเนาะ อ่ะก็ประทับใจอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอขอบใจเนาะทางคลิปทางต้นฉบับเนาะของจากอ่าช่องบาวโบเนาะบาวโบ บาวโบโซล่าเนาะทุกคนเนาะขอบใจหลายๆ ขอบใจอีหลีเนาะที่อันพาไปเบิ่งอ่าสิ่งที่ เจริญหูเจริญตาสิ่งที่อ่าบ้านเฮาบ่มีเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม ช่องเพิ่นแน่เนาะแล้วก็ อ่าขอขอบใจเนาะเดี๋ยว บ่าวอ้นก็กดติดตามแล้วเนาะ <laughs> เป็น เอฟ ซี เพิ่นคือกันก็ขอบใจขออนุญาตอ่าเพิ่นเอาคลิปมา อ่า reaction ให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะก็ขอบใจอีหลีเนาะขอบใจเนาะขอบใจอีหลี อ่ะมื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็ขอขอบใจ ทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวอ้นเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปเนาะมื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน เดี๋ยว มาเบิ่งกันว่าจะมีคลิปดีๆ แบบนี้มาแชร์มา ให้รับชม ก็จะมีเรื่อยๆนะทุกคนเนาะกดติดตามไว้แน่เนาะทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็บ่าวอ้นก็ขอตัวลาไปก่อนอ่ะสบายดี